ลำเลียงเมล็ดไวไม่หกไม่รั่วสายพานลำเลียงข้าวโพดธัญพืชรุ่นใหม่ครับ พลังแรงสายพาน PVC ทนทานใช้งานได้หลากหลายแบบในเครื่องเดียวครับท่านครับ ประหยัดแรงงานเสร็จเร็วขึ้นหลายเท่า กำลังมองหาผู้ช่วยงานเกษตรที่ทำงานเร็ว ประหยัดแรงและลำเลียงเมล็ดไม่หกเลอะใช่ไหมครับ แนะนำเลยครับ สายพานลำเลียงอนุภาคแบบครัวเรือนรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ออกแบบมาสำหรับงานเกษตรและงานลำเลียงเมล็ดแบบมืออาชีพใช้งานได้ ทุกวันทนทานคุ้มค่านะครับ จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้ขายดี ประการแรกก็คือไม่เลื่อนไม่สะดุดไม่ลื่นไถลนะครับ เป็นระบบสายพานจับแน่นทำงานนิ่งนะครับ ไม่หกไม่รั่วไม่เลอะหน้างานนะครับ ดีไซน์แบบปากซีลแน่น วัสดุป้องกันการรั่วของอนุภาคขนาดเล็กครับผม สายพาน PVC ทนสึกทนดึงเหมาะกับงานหนักนะครับใช้ใช้ได้นานคุ้มค่าทุกการลงทุนครับท่านครับ ใช้งานได้หลากหลายแบบในเครื่องเดียวข้าวโพดเม็ดข้าวโพดทั้งฝัก ถั่วลิสงถั่วเหลือง ธัญพืชเมล็ดพืชไปจนถึงผักบางชนิด พับเก็บได้พกพาง่ายน้ำหนักเบา และเคลื่อนย้ายสะดวก เพิ่มประสิทธิภาพนะครับด้วยชุดเสริม ครบนะครับสเกิร์ต ขอบสายพานนะครับป้องกันเมล็ดตกนะครับแล้วก็ถังป้อนวัตถุดิบมอเตอร์ความเร็วสูงนะครับแผ่นกั้นกันตกนะครับ คุ้มค่าในเครื่องเดียวลำเลียงเร็วประหยัดแรง ประหยัดเวลาใช้งานง่าย ดังนั้นจึงเหมาะสำหรับงานลำเลียงเมล็ดจากรถบรรทุก แล้วก็เรียงกองสินค้าในคลังนะครับ แล้วก็ฟาร์มเกษตร ครัวเรือน หรือว่าโรงงานขนาดเล็กนะครับ และก็ ผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนแรงงานนะครับ ใช้งานง่ายประหยัดแรงประประหยัดเวลาแล้วก็ทำงานไวขึ้นหลายเท่า ลำเลียงเมล็ดไม่ต้องออกแรง สายพานลำเลียงข้าวโพด และธัญพืชรุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่หกไม่รั่วไม่ลื่นใช้งานได้หลายแบบในเครื่องเดียว คุ้มค่าทุกงานเกษตรนะครับ เก็บกวาดง่ายทำงานไวขึ้น คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ